อันนี้เป็นคาเฟ่ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งเลยของซาปานะครับ ใครว่าสวยคอมเมนต์มาเลยครับ +1มาเลย
บ่งามกับบวกมาให้แน่
เออ <laughs> พ่อเด็กมีกำลังใจ ใครมาเที่ยวที่ซาปาต้องห้ามพลาดเลย โอ้โห ดาวหมอก โอ้โห
ว้าว
<laughs>
งามหลาย งามแห้งใครจังสิบ่
เขาทำท่าไงนะ
ใครจังสิ ขอความรักนะจ้า
<laughs> นี่ โอ้โห ดาวมาถ่ายรูปกัน นี่ เดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้กัน เออ เอาพอหยุดหยุดหยุดหันหน้ามาหันหน้ามา เดี๋ยวนะ
เขาต้องเปลี่ยนเป็นไอ้ทรงผมแบบคือมันมาดอนน่าใช่ปะ
<laughs> อะไรนะ มัดปิดหูไว้
มัดจุกปิดหู
อ่ะ 1 2นี่ ทุกคนว่าสวยไหม +1มาเลย 1 2
ผมมีใครมาแย่งซีนเลยค่ะ
<laughs> เฮ้ย แต่แบบตอนแรกตกใจนึกว่าคนจะต่อคิวเยอะมาก แต่พอมาถึงจริงคนวันนี้ไม่มีเลย ให้ดู
ผมมีคนแย่งค่ะเลยค่ะ
มีอยู่ครอบครัวหนึ่ง เออ มาเดี๋ยวไปเฮ้ยดาวลอง
บอกแล้วฉันใส่ชุดแดงฉันเลิศไม่มีใครมาแย่งซีนเลย
<laughs> นี่ เดี๋ยวพาไปขึ้นไปดูใกล้ๆ อ๋อ มันขึ้นได้
นี่
เฮ้ย
ทางขึ้น
โอ้โห โอ
ว้าวโอ้ยมาอยู่ไกลๆยังไงลุง
้ ใหญ่จริง สวยมาก
มือยักษ์ลุง
<laughs> เออ เขากำลังขออะไรเธออยู่หรือเปล่าจุ๊บขอจุ๊บ
ขอความรัก
ขอจุ๊บ นี่ <laughs> มา เดี๋ยวไปถ่ายรูปฝั่งนู้นกัน
มุมไหนสวยลูก
นี่ตรงนี้รอตรงนี้ เออ ตรงนี้ก็สวยเนี่ย เห็นไหม เฮ้ย สวยมาก คนน่ะ นี่
บ้าบ้าบ้าเอาความจริงมาเว้า ก็ไม่ได้สวยปานใดดอกตื่นมากก็เป็นแบบนี้เลย
<laughs> 2 ชั่วโมง <laughs> นี่ทาอะไร
แค่ทาลิป ลิปฟินเวอร์ค่ะเอ้ยทาปุ๊บสวยปั๊บค่ะ
เอ้ ย โอ้ ขายเก่งอีหลีเนาะ ขายปาดีกระสือแน่
ซื้อค่อยแน่
<laughs> เดี๋ยวตรงนี้หน่อย ตรงนี้หน่อย โอเค พอเยอะอีก เออ อุ้ย สวยมาก เฮ้ย เกิดมากเลยนี่ ใครว่าสวย คอมเมนต์มาเลยครับ +1มาเลย
บ่งามกับบวกมาให้แน่
เออ <laughs> พ่อเด็กมีกำลังใจ มาถ่ายรูปกัน เหมือนไหม เหมือนไหม <laughs> เออ อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ มีใครรู้บ้าง เป็นโมอาน่าเหรอ
โมอาน่าบ่ซื้อ
ใช่ไหม มีใครรู้จักบ้างเนี่ยครับ เป็นตัวละครจาก หนังอะไร หรือว่าเป็นตัวละคร หรือว่าเป็นเทพในวรรณคดีอะไร
มือยักษ์
คอมเมนต์กันหน่อย
มือยักษ์มือใหญ่แห้ง
มือใหญ่จริง
ตบเธอนึงก็สิสลบ
<laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดินไปดูวิวตรงนี้ วิวปังมาก โอ้โห ดาวเกิดมากมุมนี้ เฮ้ย
ก็งามมันเนาะ
<laughs>
คนงามมันเนาะ
โอ้ย
อย่าขี้ร้ายอย่าขี้ร้ายไหม
<laughs> ใครว่าวันนี้ดาวสวย +1มาให้หน่อย
บวกหนึ่งให้แน่เด้อบ่งามกับบวก
เออ <laughs> อะไรนะ
บ่งามกับบวกให้แน่
เออ <laughs> บ่ค่อยขอแล้ว <laughs> มาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ นะ 1 2 เป็นภูเขา มีหมอก แล้วก็มีนาขั้นบันได มีหมู่บ้านเนาะ
สวยมาก
สุดยอดจริง เขาเรียกนะ เป็นเมืองแห่งสายหมอก เป็นเมืองที่อยู่ท่ามกลางหมอกจริงๆ
เออ
ซาปา
ชอบมากเลยค่ะทุกคนนี่ธรรมชาติจริง
เออ
ๆ เลยเนาะ
เฮ้ยคุ้มค่าเข้านะ
ชอบมาก เออ
80,000 ดอง 80,000 ดองก็ประมาณเท่าไหร่ 120 บาท
เออ มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยค่ะทุกคนบอกเลยว่าได้รูปสวยๆแน่นอน
อันนี้บอกก่อนเลยแค่มุมแรกเออ
เออ
มา เดี๋ยวไปหามุมถ่ายรูปอื่นๆด้วย อื้อหือ งามแต่บอกขึ้นจังสโล
กระเติบนึงเด้อ
<laughs> เออ เฮ้ย เขามีที่พักด้วยเหรอตรงเนี้ย
เออ
เออ น่าเป็นห้องพักโรงแรมครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่อ
เฮ้ยมุมนี้ก็งาม
เออ ต้องลองเข้าไปดูหน่อย ฝนมันเพิ่งตกไปมันอาจจะไอ้นี่หน่อย
เจ้าหญิง เจ้าหญิงในกระจก
เดี๋ยวไปดูเจ้าหญิงเข้าไปในกระจกจะเป็นยังไง
เจ้าหญิงในกระจก
เฮ้ย เฮ้ย เกิดดาว ลองนั่งดู เฮ้ย เฮ้ย เขาคิดมุมถ่ายรูปได้เก่งมากเลยอะ เอานะ หนึ่ง สอง เฮ้ย สวย นี่ ทุกคนว่ามุมนี้สวยไหม สวยบวกหนึ่งมาเลย
นางหม่องใดก็งามเนาะ
<laughs> อย่าขี้หายขี้หาย <laughs>